สวัสดีค่ะ เจนญาญ่านะคะ วันนี้มีเพลงที่ชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ จะมาร้องให้เพื่อนๆฟังนะคะ ลองฟังกันดูนะ ชื่อเพลงว่าถ้าฉันจะลองเป็นของคนอื่นค่ะ ไม่รักไม่ห่วง อย่ามาทวงคืน ถ้าฉันจะลองเป็นของคนอื่น จะเป็นไรไป คุณไม่เคยมองฉันมี ชีวิตจิตใจ แล้วคุณจะมาห่วงฉันทำไม เพิ่งมาเสียดายอะไร กับตอนนี้ กลับไปกลับไป สายเกินจะขอ ไม่งอนอย่างงอ ให้พอเสียที เจอทางไป ก็อย่ามาแวะวุ่นวายทางนี้ ระอาเต็มที่ ทำดีสักครั้งเถิดคุณ จบแล้วค่ะ